กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนี่นะฮะไปลง mod เกม จี ที เอ San Andreas นะฮะหรือว่าพี่ ซี เจ ของเรานั่นเองนะครับผมก็คือ mod นี่นะครับจะทำให้ตัวเกมนะฮะเล่นบน Windows สิบ ได้นะครับแล้วก็เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะก็คือเอาง่ายเลยครับสามารถเล่นได้แบบในปัจจุบันเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเมาส์นะฮะไม่สามารถกดได้นะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะเมาส์ไม่สามารถกดได้นะครับผมจะใช้แค่ลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็มาดูพวก display ต่างๆนะครับอันนี้คือ display ต่างๆนะครับผมอ่า เห็นไหมครับก็คือปรับสูงสุดได้แค่นี้จริงๆนะครับดูฮะนี่คือปรับสูงสุดแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนพวกเมาส์นี่นะครับยังปรับไม่ค่อยได้เลยนะครับยังกดไม่ได้เลยนะครับดูเมาส์นะฮะกดไม่ได้เลยนะครับนี่นะฮะเมาส์ผมนะฮะเวลาคลิกมันไม่มีเสียงนะครับคือเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเรื่องของ frame rate ของตัวเกมนะครับโอเคกดเข้าไปเลยนะฮะอันนี้เป็น save ที่ผมลงไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ฮะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตัวเวลาที่เราวิ่งนะครับมันจะเป็นภาพกระตุกหรือหน่วงๆนิดๆนะครับก็คือด้วยความที่เกมนะฮะมันเป็นเกมที่นานแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเล่นสมัยตอนอยู่ป สอง นะครับซึ่งผมโดดเรียนตั้งแต่ป สอง ไปเล่นเกมกับเพื่อนนะฮะเออจริงๆนะครับคือมันก็นานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะพูดแล้วก็คิดถึงเพื่อนนะครับก็คือมันก็นานแล้วนะครับ frame rate ของเขานะฮะแต่ก่อนเขาจะล็อกไว้ที่ ยี่สิบห้า frame rate แล้วก็มาเป็น สามสิบ แล้วก็มา หกสิบ ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมจะปรับให้ตัวเกมนะฮะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปปรับกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนอื่นผมขอออกจากเกมก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะฮะ mod ที่เราจะใช้นะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับตัวแรกจะเป็น เค โอ นะครับตัวที่สองจะเป็น Mod Loader นะครับตัวที่สามจะเป็นตัวที่เพิ่ม เอส พี เอฟ ให้ตัวเกมนะครับส่วนตัวที่สี่จะเป็นพวก Resolution นะครับการปรับหน้าจอของตัวเกมนะฮะส่วนตัวที่ห้าจะเป็นทำให้เมาส์มันคลิกได้นะครับหรือใช้เมาส์ได้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวแรกนะครับจะเป็น เค โอ นะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับปึ๊บนี่นะฮะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับทำการติดตั้งนะฮะกด yes นะครับ กด install ไปนะฮะ install ไปเลยตรงนี้นะครับมันจะถามหา location ของไฟล์เกมนะครับคุณผู้ชมเก็บเกมไว้ตรงไหนก็ให้เข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะ ปึ๊บได้ดี นี่นะครับเกมนะฮะนี่นะครับตรงนี้ผมสำรองไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมสำรองไฟล์เกมไว้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่นะครับเป็นไฟล์เกมของผมนะฮะกดโอเคนะครับกด next ไปเลยนะฮะ readme ผมจะไม่ติดตั้งนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับกด next ไปเลยนะฮะกด install นะฮะนี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับตรงนี้ก็เป็นพวก readme ต่างๆของเขานะฮะกดปิดไปนะฮะ อันนี้ลงเสร็จผมก็จะ ปิดไปนะครับ มาตัวที่ สอง จะเป็น Mod Loader นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะปึ๊บให้ดาวน์โหลดอ่าเวอร์ชันล่าสุดตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะกดฟึบนี่นะฮะรอสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ กดเริ่มดาวน์โหลดนะฮะรอให้เขาดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ เปิดโฟลเดอร์นะครับขึ้นมานะฮะแตกไฟล์ปึ๊บ เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ให้คลิก สอง ตัวนี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับ Copy นะฮะคุณผู้ชมเก็บเกมไว้ตรงไหนก็ให้เข้าตรงนั้นเลยนะฮะได้ดีเกม จี ที เอ San Andreas นะครับ ตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปเลยนะฮะวางนะครับปึ๊บ นี่นะฮะเข้ามาแล้วเราก็พับลงตรงนี้ก็ปิดไปนะครับ ปิดไปนะฮะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ หกสิบ FPS นะฮะให้มันลื่นขึ้นนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะครับ Start download เลยนะฮะ ปึ๊บมาหน้านี้นะครับ กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ กดแตกไฟล์นะฮะฟึบเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ เห็นคำว่า เค โอ ไหมครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ ให้คัดลอกนะครับ นี่นะฮะ คัดลอกเลยนะครับฟึบ ไปไว้ในโฟลเดอร์ เค โอ ในไฟล์เกมนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับฟึบ วางนะฮะฟึบนี่ครับ เข้ามาแล้วนะฮะ พับลงปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวที่เพิ่ม resolution ของตัวเกมนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นโฆษณาก็กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับ น่าจะมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับปึ๊บ รอสักพักหนึ่งนะฮะปึ๊บ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ กดเริ่มดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ ดาวน์โหลดเสร็จเราก็เปิดโฟลเดอร์นะครับ ทำการแตกไฟล์ปึ๊บ นี่นะฮะ จะได้เป็นแบบนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะฮะ ก๊อปแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับ นี่นะฮะ ย้อนกลับวางนะฮะ ในโฟลเดอร์เกมเลยปึ๊บ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม โอเค ผมก็จะกดพับลงแล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดไป ปิดไปนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่ทำให้เมาส์นะครับ สามารถขยับได้ใน Windows สิบ นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ รอสักพักหนึ่งนะฮะ เริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ เปิดโฟลเดอร์นะครับ ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมนะฮะ ฟึบ ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปอีกนะครับ ทำการคัดลอกนะครับ ไปวางไว้ในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับ นี่นะฮะ วาง นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะกดปิดไปเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะเข้าเกมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่หน้าเมนูแล้วนะฮะ มาดูกันครับว่าเมาส์จะกดได้ไหมนะครับ ปึ๊บ อ่า เมาส์กดได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เมาส์กดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ กดเริ่มที่ save ที่ผมเอามาเลยนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับ resolution ต่างๆเลยนะครับ มาดูที่ frame rate ก่อนนะครับ เห็นได้ว่าจะลื่นขึ้นกว่าปกติเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เออ เห็นไหมครับ มันลื่นขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงภาพ mod สวยอะไรเลยนะครับ ก็เป็นภาพ original เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ลื่นเลยนะฮะ ผมขอไปปรับอ่าพวกคีย์บอร์ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาที่ Control นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กด Shift ให้เป็นวิ่งนะครับ อันนี้เป็น Shift มันเป็นกระโดด ผมจะเปลี่ยนเป็น Space Bar ให้เป็นวิ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่า Shift นะครับ อ่า สลับกันนะครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ แล้วก็มาที่ Display นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับกันนะครับว่ามันปรับได้ไหม อันนี้คือความละเอียดสูงสุดของหน้าจอผมนะฮะ เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เออ นะครับ มันจะเป็นเต็มจอแล้วนะ นะครับ กด Enter ไปเลยนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เต็มจอแล้วนะครับ แล้วก็เมาส์ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ เป็นไงฮะ ดูครับ นี่ <laughs> คือเซฟนี้ก็คือเล่นภารกิจจบหมดแล้วนะครับ คือถ้าเรากดเล็งนี่มันยิงไม่ได้เหรอ ต้องอยู่นิ่งๆ
I still know how to bust, fool.
ใช่ไหม นี่ฮะ หัวขาดเลย <laughs> ดูครับ ร่วงเลยนะฮะ
I ain't just a bitch you can slap about.
อ่า ประมาณ นี้เลยนะครับ
I never turn down paper.
โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ เอ้า <laughs> ชนผมเฉยเลยนะครับ อันนี้จะเป็น mod ที่ทำให้ตัวเกมนะครับ เล่นได้บน Windows สิบ นะฮะ หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป อะไร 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 เออ ดูนะฮะ ดูนะฮะ
You think I'm a perpetrator?
เอ้า หัวหลุด หัวหายนะครับ นี่ครับ ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุกกระตักอะไรเลยนะฮะ ภาพก็ปรับสูงสุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงพวก อี เอ็น บี หรือว่า mod ภาพสวยต่างๆนะฮะ หากคุณผู้ชมอยากให้ผมลงภาพพวก อ่า ภาพสวยๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรรหามาให้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นรถดู
Act cool now, it's just a robbery.
ลง มาไอ้หำน้อย <laughs> โอเค ไป
If only the world was less like this.
เอ้ย ลืมไปนะครับ เกือบติดลิขสิทธิ์เลยนะฮะ ปิดพวก อ่า เสียงเพลงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ โอเค ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ ปึ๊บ โอเค
You better apologize before I get out and hit you.
ไอชน เออ ก็ ก็ ก็คิดถึงสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ เกมเนี้ยผมคิดถึงเลยนะฮะ โอ๊ย ขอโทษเพื่อน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ คือมันเป็นเกมคลาสสิกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เออ จริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็แต่ก่อนก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับภาพเกม จี ที เอ V คือแต่ก่อนนะฮะ มีเพื่อนนะครับไปเล่นเกมอ่า จี ที เอ V ใน PlayStation สองนะฮะ หรือว่า Play สองเนี่ยครับ คือแบบต้องปั่นจักรยานไปหาตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะฮะ โคตรจะคิดถึงเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนคนนั้นก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วครับ <laughs> ไม่เห็นเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ผมเรียนจบเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ mod หน้านะครับ